Section นี้เราจะเรียนกันเรื่องความต้านทานไฟฟ้านะครับไปลุยกัน สมมุตินะครับว่าพี่มีภูเขาอยู่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านล่างของภูเขาตรงนี้ก็มีก้อนหินวางอยู่หนึ่งกองนะครับ จากนั้นเนี่ยพี่ก็ขึ้นไปบนภูเขานะครับแล้วก็ทำการเทน้ำลงมานะครับ กระแสน้ำก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับ บริเวณข้างบนของภูเขาตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสูงนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างของภูเขาตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่ำนะครับ ตามธรรมชาตินะครับก็ถ้าเราเทให้น้ำมันไหลนะครับกระแสน้ำเนี่ยมันจะไหลจากบริเวณที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสูงนะครับลงไปยังบริเวณที่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่ำโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูนะครับตอนที่กระแสน้ำเนี่ยมันไหลลงมานะครับเนี่ยพอมันมาวิ่งชนก้อนหินบริเวณตรงนี้คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับกระแสน้ำนะครับน้องคิดว่าเมื่อกระแสน้ำเนี่ยมันไหลชนก้อนหินมันจะได้รับพลังงานหรือว่ามันจะสูญเสียพลังงานครับ คำตอบคือเวลามันชนนะมันก็จะสูญเสียพลังงานนะครับ ในที่นี้นะครับก้อนหินนะครับก็ทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสน้ำนะครับทำให้กระแสน้ำเนี่ยมันไหลผ่านบริเวณตรงนี้ได้ลำบากขึ้นนะครับ ก็กลับมาที่วงจรไฟฟ้านะครับสมมุติว่าเรามีตัวนำไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาแบตเตอรี่มาก้อนหนึ่งเนาะแล้วก็ทำการต่อแบตเตอรี่นะครับเข้ากับตัวนำไฟฟ้าตรงนี้นะครับด้วยสายไฟนะครับ พอต่อเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับปลายทางด้านซ้ายของตัวนำไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงนะครับส่วนปลายทางด้านขวาก็จะมีศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่านะครับ พอเกิดความต่างศักย์ขึ้นบนตัวนำไฟฟ้าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อิเล็กตรอนอิสระที่อยู่ในตัวนำไฟฟ้าก็จะเริ่มเคลื่อนที่นะครับ พออิเล็กตรอนอิสระมันเคลื่อนที่เนี่ยเราก็บอกว่าข้างในตัวนำไฟฟ้านะครับเกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ แต่เนื่องจากทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนอิสระเนี่ยมันมีทิศการเคลื่อนที่เนี่ยตรงกันข้ามกับกระแสไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อความง่ายในการพิจารณาทิศทางนะครับเราก็จะแทนอิเล็กตรอนอิสระนะครับด้วยประจุบวกนะครับดังนั้นเราก็เอาอิเล็กตรอนตัวนี้ออก นะครับเป็นประจุบวกตัวนี้ขึ้นมาแทนนะครับ ประจุบวกเนี่ยตามธรรมชาติก็จะไหลจากศักย์สูงมายังศักย์ต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเคลื่อนที่นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ แต่ว่าเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยนะครับมันไม่สามารถเคลื่อนที่ตรงๆโดยที่ไม่ชนอะไรได้เลยนะครับเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะชนกับอะตอม ต่างๆนะครับหรือชนกับสิ่งกีดขวางนะครับ ดังนั้นนะครับก็มีคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่าประจุมันวิ่งชนสิ่งกีดขวางเนี่ยมันจะได้รับหรือสูญเสียพลังงานครับ ก็คำตอบก็คือสูญเสียพลังงานนะครับคล้ายๆกับกรณีเมื่อกี้นะที่กระแสน้ำเนี่ยมันไหลลงมาชนกับก้อนหินเนี่ยพอมันมาชนปุ๊บกระแสน้ำมันก็สูญเสียพลังงานถูกไหมครับ นะครับดังนั้นนะครับสิ่งกีดขวางตรงนี้นะครับมันก็ทำหน้าที่ต้านการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้านะครับหรือเราจะบอกว่ามันต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าก็ได้นะครับ เราเรียกความสามารถในการต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับว่าความต้านทานไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์ตัวย่อนะครับใช้เป็นตัว R นะครับ ทีนี้เนี่ยวัสดุในโลกนี้มันก็มีหลายอย่างถูกไหมวัสดุแต่ละชนิดนะครับจะมีความต้านทานไฟฟ้าไม่เท่ากันนะครับ วัสดุชนิดไหนนะครับที่มีค่าความต้านทานน้อยๆนะครับเราก็จะเรียกวัสดุชนิดนั้นว่าตัวนำไฟฟ้านะครับส่วนวัสดุไหนนะครับที่มีค่าความต้านทานมากๆนะครับเราก็จะเรียกวัสดุชนิดนั้นว่าฉนวนไฟฟ้านะครับ ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมีค่าความต้านทานน้อยนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านได้ง่ายนะครับส่วนฉนวนไฟฟ้านะครับมีค่าความต้านทานมากนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านได้ยากนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับรูปนี้ก็คือรูปเดิมนะครับแต่ว่าวาดให้มันเล็กลงนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยวัสดุชิ้นนี้นะครับเราก็สามารถมองว่ามันเป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งได้นะครับแต่เวลาเราจะเขียนตัวต้านทานเนี่ยวาดมันลงไปในวงจรไฟฟ้านะครับเราก็จะวาดมันได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไอ้เขียวๆอันนี้นะครับสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นประมาณนี้ขีดขึ้นขีดลงขีดขึ้นขีดลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะอาจจะเขียนตัว R ข้างบน ก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวบอกว่าไอเนี่ยมันคือตัวต้านทานนะครับ โอเคนะครับถ้าเลียนแบบรูปทางด้านซ้ายนะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลมาทางด้านขวาแบบนี้นะครับ เอาต่อไปนะครับสมมุติว่าพี่ให้จุดนี้เป็นจุด A นะครับแล้วก็จุดทางด้านขวาตรงนี้เป็นจุด B นะครับ สมมุตินะครับว่ามีประจุบวกตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่จุด A นะครับพอประจุบวกตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่เนี่ยจาก A ไป B เนี่ยมันก็จะต้องผ่านตัวต้านทานถูกไหมก็คือเหมือนกับวิ่งชนก้อนหินกองหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็จะมีคำถามนะครับว่าเมื่อประจุบวกเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านตัวต้านทานเนี่ยนะครับมันสูญเสียพลังงานไปเท่าไหร่นะครับ ในวิชาฟิสิกส์นะครับก็จะมีปริมาณที่บอกนะครับแนวโน้มว่าประจุบวกเนี่ยมันเสียพลังงานศักย์ไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านตัวต้านทานนะครับปริมาณนั้นนะครับก็มีชื่อว่าความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว V นะครับก็ได้หรืออาจจะเป็นเดลต้า V ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับส่วนพี่ก็จะชอบใช้ตัว V นะครับ เวลาเราจะเขียนสัญลักษณ์ความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานวงจรไฟฟ้านะครับเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นตัว V นะครับอยู่ตรงตัวต้านทานนะครับจะเขียนข้างบนหรือเขียนข้างล่างก็ได้นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยข้างบนมันเต็มแล้วนะครับพี่ก็เลยเขียนเป็น V ข้างล่างตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเขียน V ตัวนี้เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยถ้าในวงจรไฟฟ้าของเราเนี่ยมันมีตัวต้านทานหลายๆตัวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนิดนึงว่า V ที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานตัวไหนนะครับดังนั้นนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับบางครั้งเขาก็จะเขียนเป็นลูกศรออกมาแบบนี้นะครับว่าเนี่ยคือความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานตัวนี้นะ หรือถ้าอยากจะให้ชัดเจนขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับก็ ตรงนี้เนื่องจากทางซ้ายตรงนี้คือจุด A และทางขวาตรงนี้คือจุด B นะครับ AB ตัวนี้เนี่ยบางทีเขาก็จะเขียนว่าเป็น VAB หรือความต่างศักย์ตกค่อมจุด AB นะครับมันก็จะทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าโจทย์เขากำหนดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานมานะครับแล้วก็กำหนดค่าความต้านทานไฟฟ้ามาให้นะครับเราสามารถคำนวณหา ค่าความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวต้านทานใดๆนะครับได้จากโดยการเอากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนั้นนะครับคูณกับค่าของความต้านทานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเวลาน้องแทนค่านะถ้าน้องแทน V นะครับด้วยหน่วยโวลต์นะครับแล้วก็แทน I ด้วยหน่วยแอมแปร์นะครับค่าของตัวความต้านทานที่คิดออกมาได้นะครับก็จะมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ เอายกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเอาง่ายๆนะครับตัวข้อนี้เนี่ยให้ I มีค่าเท่ากับ2แอมแปร์นะครับแล้วก็ R เนี่ยมีค่าเท่ากับ4โอห์มนะครับไหนลองมาคำนวณดูซิว่าความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวต้านทานตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ความต่างศักย์ที่ตกค่อมตัวต้านทานนะครับก็จะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานนะครับคือ2นะครับคูณกับค่าความต้านทานของมันก็คือ4นะครับคูณออกมาได้เท่าไหร่ครับ8นะครับก็จะมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ค่าที่เราคำนวณออกมาได้เนี่ย8โวลต์มันมีความหมายว่าอะไรฮะก็ควรจะต้องรู้นิดนึงนะครับความหมายนะครับที่น้องจะต้องรู้อันแรกเลยนะครับ8โวลต์เนี่ยหมายความว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด A นะครับมันมากกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด B อยู่8โวลต์นะครับหรือเราอาจจะเขียนว่า VA ลบ VB เท่ากับ8โวลต์ก็ได้นะครับ ความหมายถัดไปที่น้องควรจะต้องรู้นะครับว่าไอ้8โวลต์นี่คืออะไรนะครับความหมายของมันก็คือถ้าสมมุติว่ามันมีประจุบวก1คูลอมนะครับเคลื่อนที่จาก A ไป B นะครับเจ้าประจุบวก1คูลอมตัวนี้เนี่ยมันจะเสียพลังงานศักย์ไฟฟ้าไปทั้งหมด8จูลนะครับ เราก็มาดูรูปทางด้านบนตรงนี้นะสมมุติว่ามีประจุบวก1คูลอมเนี่ยตอนแรกอยู่ที่ A นะครับพอมันเคลื่อนที่มาทางขวาเนี่ยมันมาผ่านความต้านทานเนี่ยมันก็เหมือนชนก้อนหินมันก็เสียพลังงานถูกไหมนะมันก็จาก A มา B เนี่ยมันเสียพลังงานไปทั้งหมด8จูลนะครับ
ดาวน์โหลดสติกเกอร์สุดน่ารักน้องส้มยูสุได้แล้ววันนี้ ส่งลายความน่ารักสดใสด้วยสติกเกอร์น้องส้มยูสุนะคะ
ต่อไปนะครับก็จะเสริมเรื่องสัญลักษณ์ให้นิดหนึ่งนะครับ ข้อนี้นะครับเราคำนวณความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานตัวนี้ได้8โวลต์นะครับความหมายของมันก็คือ V ที่จุด A เนี่ยมันมากกว่า V ที่จุด B อยู่8โวลต์ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเขียนสัญลักษณ์นะครับบางครั้งเขาจะเขียนแบบนี้ครับให้เครื่องหมายบวกอยู่ฝั่ง A และเครื่องหมายลบอยู่ฝั่ง B นะครับแล้วก็เขียนตรงนี้ว่า8โวลต์นะครับให้เครื่องหมายบวกเนี่ยอยู่ฝั่งที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์ง่ายๆข้อหนึ่งนะครับสมมุติว่าเรามีวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายอยู่1วงจรนะครับแล้วก็มีตัวต้านทานอยู่2ตัวนะครับตัวซ้าย 2,000 โอห์มนะครับตัวขวามีความต้านทาน 3,000 โอห์มนะครับข้างล่างตรงนี้ก็มีแบตเตอรี่นะครับและโจทย์ก็กำหนดมาให้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเส้นลวดทางด้านล่างตรงนี้มีค่าเท่ากับ3มิลลิแอมแปร์ โจทย์เขาอยากรู้ว่าความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะเอาเรามาหาความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทาน 2,000 โอห์มตัวนี้ก่อนนะครับ สัญลักษณ์ใช้เป็นอะไรดีครับ ก็เป็น VAB แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้คือจุด A แล้วก็ตรงนี้คือจุด B ถูกไหมครับ นะครับความต่างศักย์ตกค่อมตัว 2,000 โอห์มก็คำนวณได้จากอะไรครับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมันนะครับคูณกับค่าความต้านทานของมันดังนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่ามันมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวต้านทาน 2,000 โอห์มเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มาวิเคราะห์วงจรไฟฟ้านี้นะครับดูสายไฟนะครับเนี่ยสายไฟตรงนี้ที่ออกมาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่เนี่ยมันวิ่งมาตรงนี้ วิ่งผ่านตรงนี้เนี่ยมันไม่มีทางแยกเลยนะครับมันเป็นทางตรงๆไปอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็วนกลับมาที่เดิมนะครับดังนั้นในข้อนี้นะครับกระแสที่ไหลในเส้นลวดหรือวงจรไฟฟ้านี้นะครับมีค่าเท่ากันทั้งเส้นเลยนะครับกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ก็3มิลลิแอมป์นะครับผ่านตัวต้านทานตรงนี้ก็3มิลลิแอมป์ผ่านตัวต้านทานตรงนี้ก็3มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้ก็3มิลลิมาตรงนี้ก็3มิลลิแอมป์นะครับดังนั้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับก็3มิลลินะครับก็แทนเข้าไปนะครับ3มิลลินะครับเราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นหน่วยแอมแปร์นะครับเอามิลลิออกนะครับก็คูณ10กำลังลบ3นะครับต่อไปนะครับคูณกับความต้านทานของมันคือเท่าไหร่ครับก็คูณกับ 2,000 นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ครับลองคิดเลขดูนะครับออกมาได้6โวลต์นะครับ เอาต่อไปก็ลองมาคำนวณหาความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทาน 3,000 โอห์มบ้างนะครับ ใช้สัญลักษณ์อะไรดีครับตรงนี้จุด B ตรงนี้จุด C นี่ก็ใช้สัญลักษณ์เป็น VBC แล้วกันนะครับ ความต่างศักย์ตกค่อม 3,000 โอห์มคำนวณได้จากอะไรครับก็กระแสที่ไหลผ่านมันก็คือ3มิลลิแอมป์ก็คือ3คูณ10ยกกำลังลบ3นะครับคูณกับค่าความต้านทานที่มันไหลผ่านคือเท่าไหร่ครับก็ 3,000 โอห์มนะครับคูณออกมาก็จะได้9โวลต์นะครับ ต่อไปก็มาดูความหมายนะครับ ความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทาน 2,000 โอห์มเนี่ยคำนวณได้6โวลต์มีความหมายว่าอะไรครับก็มีความหมายว่าความต่างศักย์ที่ A นะครับมันมากกว่าความต่างศักย์ที่ B เนี่ยอยู่ทั้งหมด6โวลต์นะครับ เอามาดูรูปข้างบนนะครับว่าสมมุติว่ามีประจุบวก1คูลอมนะครับเคลื่อนที่จาก A มายัง B แบบนี้นะครับไอ้ค่า6โวลต์เนี่ยมันบอกอะไรเรามันก็บอกว่าตอนที่มันเคลื่อนที่จาก A มา B เนี่ยเจ้าประจุบวก1คูลอมตัวนี้มันจะเสียพลังงานศักย์ไฟฟ้าไป6จูลนะครับ นะครับมาดูความหมายของ VBC เท่ากับ9โวลต์บ้างนะครับ VBC เท่ากับ9โวลต์แปลว่าอะไรครับ ที่จุด B นะครับมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าที่จุด C อยู่9โวลต์นะครับ ถ้าดูรูปข้างบนนะครับพอประจุบวก1คูลอมเคลื่อนที่จาก B มา C นะครับประจุบวก1คูลอมตัวนี้จะสูญเสียพลังงานศักย์ไฟฟ้าไปเท่าไหร่ครับกี่จูลก็9จูลนะครับนี่ก็คือความหมายนะครับ จริงๆมันก็จบตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเราปล่อยให้ประจุบวกตัวนี้มันเคลื่อนที่ต่อไปนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ตามเส้นลวดแบบนี้นะครับคำถามเนี่ยตอนที่มันเคลื่อนที่ผ่านเส้นลวดตรงนี้ ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรขวางกั้นมันเลยเนี่ยน้องคิดว่ามันสูญเสียพลังงานไหม คำตอบคือเส้นลวดนะครับมันก็คือวัสดุชนิดหนึ่งที่มันมีความต้านทานแหละนะครับแต่ว่าในอุดมคติเนี่ยเราก็จะถือว่ามันมีความต้านทานที่น้อยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะถือว่ามันแทบจะไม่สูญเสียพลังงานเลยนะในอุดมคติก็คือไม่สูญเสียพลังงานนะครับดังนั้นเวลามันวิ่งมาตรงนี้เนี่ยผ่านเส้นลวดอย่างเดียวไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าขวางกั้นเนี่ยมันก็จะไม่สูญเสียพลังงานนะครับ ต่อไปนะครับถ้าปล่อยให้มันเคลื่อนที่ต่อไปมันก็จะเคลื่อนที่ ผ่านแบตเตอรี่นะครับผ่านจากขั้วลบตรงนี้นะครับออกมาจากขั้วบวกนะครับเวลามันเคลื่อนที่ผ่านแบตเตอรี่จากลบมาบวกแบบนี้นะครับเจ้าประจุบวกตัวนี้นะครับมันก็จะได้รับพลังงานนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่เนี่ยบอกว่ามีความต่างศักย์เท่ากับ15โวลต์นะฮะ พอเวลามันเคลื่อนที่มาอย่างเงี้ยไอ้เจ้าประจุเนี่ยมันก็จะประจุบวก1คูลอมมันก็จะได้รับพลังงานเท่ากับ15จูลนะครับ พอปล่อยให้มันเคลื่อนที่นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับวืดวิ่งมานะครับแล้วก็ชนกับตัวต้านทานตัวแรกนะครับพอชนกับตัวต้านทานตัวแรกนะครับก็เสียพลังงานไป6จูลนะครับ จากนั้นนะครับก็ชนกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งก็เสียไปอีก9นะครับเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่9บวก6คือ15นะครับนั่นนะก็ลงมาเรื่อยๆนะครับตามสายไฟแล้วก็พอมาผ่านแบตเตอรี่ตรงนี้วิ่งเข้าขั้วลบปุ๊บก็จะได้รับพลังพอวิ่งออกมาปุ๊บก็ได้รับพลังงานเท่ากับ15จูลแล้วก็วนขึ้นไปเป็นลูปๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จนกว่า ถ่านหรือแบตเตอรี่จะหมดนะครับ น้องๆคนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ